อ่ะทีนี้คำถามต่อมาดีกว่าครับคุณคิมอูบินครับทราบหรือไม่ว่าแฟนคลับของคุณเนี่ย รอคอยการมาเยือนเมืองไทยของคุณมายาวนานมากๆนะครับแล้วก็พอรู้ตัวว่าวันนี้เนี่ยคุณจะมาแฟนคลับก็มารออย่างแบบล้นหลามครับตั้งแต่ห้างเนี่ยยังไม่เปิดเลยนะฮะ ได้ยินแบบนี้รู้สึกไงบ้างครับ
그거는 몰랐는데 제가 정말 어제 공항에서도 느꼈지만 제가 생각했던 것보다 너무 이렇게 많은 분들께서 반겨주시고 환영해 주셔서 정말 진심으로 감사드립니다.
ไม่ได้คาดคิดเลยว่าทุกคนจะให้ความรักเขาเยอะขนาดนี้อะค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานที่สนามบินคือเขาประทับใจมากๆเลยอะค่ะ
ครับ
อยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ครับผม งานแฟนมิทติ้งครั้งนี้นะฮะ ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยนะครับแล้วคุณก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะฮะจากทุกๆประเทศที่คุณไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยก็อย่างภาพที่ได้เห็นแล้วนะฮะว่าน้องๆเนี่ยไปต้อนรับตั้งแต่สนามบินจนมาถึงตอนนี้เลยนะครับแหมถึงแม้ว่าอากาศบ้านเรามันจะร้อนสักขนาดไหนนะครับแต่บัตรที่เปิดขายปุ๊บเรียกได้ว่าเว็บไซต์เนี่ย ล่มตั้งแต่วินาทีแรกๆเลยนะฮะแล้วบัตรเนี่ยก็ขายหมดภายใน5นาที รู้สึกไงบ้างครับ
어, 사랑합니다.
สั้น สั้นง่ายได้ใจความ ผมรักคุณฝรั่งเฮโย
ผมรักคุณครับ
อันนี้ชัดมากผมรักคุณจนสุดท้ายครับเพื่อตอบสนองความต้องการของแฟนๆนะครับทีมงานของเรานะครับผู้จัดนะฮะก็ใจดีครับเปิดรอบเพิ่มเป็นรอบพิเศษอีกหนึ่งรอบครับเพื่อตอบสนองความต้องการนะครับถือว่าคุณเป็นศิลปินเกาหลีคนแรกนะฮะที่มีแฟนมิทติ้ง2รอบในประเทศไทยนะฮะรู้สึกไงกับกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้ฮะ
어, 아까도 말씀드렸지만 굉장히 상상하지도 못했던 일들이 태국에서 펼쳐지고 있어서 약간 꿈을 꾼 것 같고요. 내일 팬미팅 때 태국 와 계신 우리 분 여러분들과 좋은 추억 많이 만들고 갈 수 있도록 최선을 다하겠습니다.
ครับ
อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ทุกคนต้อนรับเขาแล้วก็รักเขาแบบมากๆเลยอะค่ะมากกว่าที่เขาคิดอะค่ะรู้สึกขอบคุณมากๆเขาไม่ได้คาดคิดไว้เลย ตอนนี้เขารู้สึกยังฝันเหมือนฝันอยู่อะค่ะเขาบอกว่าเพื่อที่จะตอบแทนนะคะพรุ่งนี้สัญญาว่าไทยอูรีบีมีความสุขแน่นอน
ใครมีบัตรพรุ่งนี้มีความสุขแน่นอนเพราะงั้นผมสาวกซีรีส์เกาหลีคนไทยทั้งประเทศเนี่ยมักจะชอบพระรองมากกว่าพระเอก
어, 네.
โดยเฉพาะพระรองอย่างชเวยองโด ถ้าเกิดคุณสามารถปรับบทของชเวยองโดได้ คุณอยากจะปรับบทในส่วนตรงไหนครับ
어, 사실 저는 작가님이 워낙 연기를 멋있게 그려주셨기 때문에 불만은 단 1%도 없고요. 너무너무 감사드리고 즐겁게 촬영에 임할 수 있다고 생각합니다.
เขาบอกเลยว่าเขาไม่อยากเปลี่ยนสิ่งไหนสิ่งใดของชยองโดเพราะว่าเขารู้สึกปลื้มกับบทบาทนี้และเขาขอขอบคุณผู้เขียนนะคะ
ครับ
เรื่องนี้แล้วก็ชยองโดให้เขาเพราะว่าผู้เขียนนะคะ เขียนชยองโดออกมาเท่เหลือเกิน ไม่มีทั้ง 1%แม้แต่ 1%เขาไม่อยากเปลี่ยน
ใช่ครับ ผมเชื่อว่าบทบาทของชเวยองโดเนี่ยฮะเท่จริง แม้กระทั่งตอนเขาล้างจานยังเท่เลยครับ คนบ้าเลยล้างจานยังหล่อ
감독님이 워낙 잘 잡아주셨어요. 그래서 시키는 대로만 하셔서.
ผู้กำกับอะค่ะถ่ายออกมาดีมาก
ครับผมไม่หรอกผมว่าคุณหล่อ
어,
แต่เคาน์เตอร์ล้างจานต้องทำสูงขึ้นมาอีกนิดนึงไม่งั้นคุณต้องก้ม <laughs> เพราะคุณสูงเหลือเกินนะฮะได้ข่าวว่าคุณเนี่ยตกหลุมรักอีจงฮยอนจากวง CNBLUE เพราะว่าเขาเนี่ยเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงนะฮะให้ฟังตอนระหว่างคุณถ่ายทำละครด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วตัวคุณก็เป็นคนอารมณ์สุนทรีใช่ไหมครับ รักในเสียงดนตรีใช่หรือไม่ แล้วเกิดในชีวิตจริงเนี่ยมีสาวๆมาเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้คุณฟัง คุณจะชอบไหมครับ
음, 기타를 잘 치고 노래를 잘한다고 해서 종현이가 단지 그것 때문에 멋있어 보이고 그랬던 건 아니고요. 그 사람이 가지고 있는 어떤 느낌들이 너무 멋있고 그런 것도 조합이 됐어서 그랬던 거라서 뭐 그러려면 그런 게 좋다면은 뭐 음악하는 분만 만나도 되죠. 네.
เขาบอกว่าเขาชอบคุณจงฮยอนไม่ใช่แค่เพราะว่าเขาร้องเพลงเก่งแล้วก็เล่นกีตาร์เป็น
ครับ
เขาชอบแล้วก็เอ็นดูเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่นิสัยดีมากเขาเป็นคนที่เท่อยู่แล้วเขาก็เลยถูกตาเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ
ครับมาถึงอีกหนึ่งคนครับเป็นเพื่อนซีของคุณเลยชื่ออะไรชื่ออะไรใช่แล้วครับเพื่อนซีของคุณครับอีจงซอก ให้สัมภาษณ์ว่าอูบินเนี่ยนะฮะเหมาะที่จะได้เป็นผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีมากกว่าตัวเขาเองอีกนะครับ คุณรู้สึกไงบ้าง และตอนนี้อยากฝากอะไรถึงเพื่อนซีคนนี้บ้างครับ
저는 종석이와 학교 2013이라는 작품을 하면서 종석이 덕분에 굉장히 많은 사랑을 받았거든요. 그래서 종석이가 없었다면 어쩌면 이렇게 태국에서 여러분들 만날 수 있는 기회도 없었을지도 모른다는 생각이 들어요. 늘 고마운 친구고 종석아 항상 고맙고 사랑합니다.
คุณคิมอูบินบอกว่าเขาได้ร่วมงานกับคุณลีจงซอกเป็น School 2013 ใช่ไหมคะ
ครับ
เขาขอบอกเลยว่าเขารู้สึกว่าถ้าไม่มีคุณลีจงซอกเขาคงไม่มีโอกาสที่จะมาเจอทุกคนแล้วก็ใกล้ชิดแล้วก็ได้โอกาสแบบทุกคนรู้จักเขาแบบนี้เขารู้สึกขอบคุณกับคุณลีจงซอกนะคะและเขาเมื่อกี้เขาบอกคุณลีจงซอกว่าขอบคุณมากแล้วก็รักนะเพื่อน
ครับ อืม อ๋อขอบคุณมากรักนะเพื่อน ครั้งหน้ามาด้วยกันเลยไหมครับ
저는 너무 보고 싶은데 또 학교랑 같이 해야 되니까 기회가 되면 언제든지 그렇게 하도록 노력하겠습니다.
เขาก็อยากมาพร้อมกันนะคะ แต่ต้องไปดูตารางงานด้วยกันก่อนว่าจะยังไงกันบ้างถ้ามีโอกาสก็อยากมาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ครับ อ่า ครับ ครับ มองเลยครับ ขอกล้องกลางหน่อยฮะ โอเคครับ และแน่นอนครับพรุ่งนี้เราจะได้มันกันอย่างแน่นอนครับกับแฟนมีตครั้งแรกของคิมอูบินครับสองรอบด้วยกันบ่ายโมงและ6 โมงเย็นนะครับช่วยมองไปตรงๆฮะกับพี่ๆสื่อมวลชนนิดหนึ่งโอเคขอบคุณมากๆครับผู้บริหารทั้งสามท่านครับที่ทำให้งานดีแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับขอบคุณมากๆเลยครับเอาละฮะก่อนจะลากันไป อยากให้คิมอูบินครับฝากอะไรถึงแฟนๆอูรีบินที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดถึงงานวันพรุ่งนี้ครับ
어, <laughs> 어, 이렇게 외국에서 온 작은 저희를 이렇게 많이 사랑해 주시고 응원해 주셔서 진심으로 감사드립니다. 정말 정말 감사드리고 내일 팬미팅에서 즐거운 시간 보낼 수 있었으면 좋겠습니다. 감사하고 사랑합니다.
ขอบคุณมากนะคะที่มาให้กำลังใจเขาเยอะขนาดนี้ แล้วก็มาเชียร์กันเยอะขนาดนี้นะคะ หวังว่าพรุ่งนี้มาในงานแฟนมีตของเขาแล้วก็มีความสุขกับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากแล้วก็รักทุกคนค่ะ
เพราะฉะนั้นครับพรุ่งนี้เราไปฟินไปมันพร้อมกันครับกับคิมอูบินส่งเสียงกรี๊ดดังกับคิมอูบิน ขอบคุณครับ แล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ใจดีนะฮะที่ทำให้งานดีแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับขอบคุณไทยโอแคสครับขอบคุณครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับขอบคุณผู้จัดใจดีครับอย่างวีเทนด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะฮะที่หอประชุมธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับบ่ายโมงและ6 โมงเย็น